หลายคนบอกว่าเอ๊ะ เรามาทำโครงการแบบนี้ กับคนแก่สูงอายุ อีกไม่นานก็จากไปแล้ว ใช้คนใช้กำลังพลใช้เงินใช้อุปกรณ์มากมายขนาดนี้ คุ้มไหม ชีวิตหนึ่งชีวิตนะครับที่มีแต่ละนาทีที่ผันผ่านเนี่ย มีคุณค่านับอนันต์อยู่แล้ว เราไม่สามารถเอาเงินทองอะไรมา ให้ค่าเทียบกับ ชีวิตที่ดำรงอยู่ที่มีอยู่ โดยเฉพาะถ้าเป็นญาติเราเป็นคนที่รักเรารักอย่างสุดที่สุด ต่อให้ร้อยล้านพันล้านเราก็ยอมแลกเพื่อให้เขามีชีวิต ที่ยืนยาว และ ต่อให้ได้ ปีสองปีที่ผ่านไปของคนที่ได้รับอย่างมีคุณภาพลูกหลานสิ่งแวดล้อมครอบครัวมีความสุขมีพลังที่จะก่อกำเนิดให้ สิ่งแวดล้อมนั้นมีพลังที่จะไปสร้างสรรค์ให้กับคนอื่นๆอีก ยิ่งกว่าคุ้มแสนคุ้มนะครับนี่คือ คุณภาพของชีวิตที่ได้ต่อให้เกิดขึ้น เรามาช่วยกันเรามาดูแลกัน ดังนั้นคำว่าค่าใช้จ่ายหรือสิ่งที่เราเหนื่อยเราแลกไปเนี่ย ยิ่งกว่าคุ้มแน่ๆนะครับ